บ้านผีในเมืองซูวอน The Haunted House in Suwon ในเมืองซูวอนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดคยองกีของเกาหลีใต้ มีบ้านหลังหนึ่งที่กลายเป็นเรื่องเล่าผี ที่รู้จักกันดีในหมู่คนท้องถิ่น บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านที่ไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่ในช่วงกลางคืน เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีอาคารบ้านเก่าและรกร้าง มักจะมีความเงียบสงัด และไม่น่าสบายใจ เมื่อเดินผ่านไปในช่วงกลางคืน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เริ่มต้นเมื่อครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ ในบ้านหลังเก่าแก่ในช่วงปี 2000 หลังจากที่บ้านถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลาหลายปี ครอบครัวนี้ได้ตัดสินใจซื้อบ้านเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และไม่รู้ถึงความลับที่แฝงอยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไม่นาน ครอบครัวนี้เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นภายในบ้าน พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงเดินในบ้านในช่วงกลางคืน แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ก็มักจะมีเสียงประตูเปิดและปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ หรือสัมผัสสิ่งของใดๆ ที่แปลกกว่านั้นคือ พวกเขาพบว่าบางครั้งในเช้าวันถัดไป พวกเขาจะพบว่าเสื้อผ้าหรือของใช้ในบ้าน ถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย เช่น ข้าวของที่ทิ้งไว้ในครัวจะหายไปและไปอยู่ในห้องนอน หรือเตียงที่เรียบร้อยแล้วกลับมีร่องรอย เหมือนมีคนเพิ่งลุกออกจากเตียงไป ในคืนหนึ่ง ขณะที่ลูกสาววัย9 ขวบของครอบครัวกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ห้องนั้นถูกไฟสลัวและมืด สลับกับแสงจากดวงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา หญิงสาวนั้นมีท่าทางที่ดูเศร้าโศกและสงบ แต่ดูเหมือนจะไม่มีรอยยิ้มหรือท่าทางที่เป็นมิตร ลูกสาวพยายามที่จะพูดคุยกับหญิงสาวนั้น แต่ก็ไม่สามารถได้ยินเสียงตอบกลับ พอหันไปมองอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นก็หายไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกขนลุกคือ เธอเห็นรอยเท้าเปียกๆปรากฏขึ้นบนพื้นห้องที่มีแสงน้อย แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่สามารถบอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นได้ เพราะกลัวว่าจะถูกหาว่าเป็นเด็กจินตนาการ เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวแปลกๆยิ่งเกิดขึ้นบ่อยขึ้น ครอบครัวเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ค่อยปลอดภัย ภายในบ้านรู้สึกเย็นเยือก ถึงแม้จะไม่มีสาเหตุจากการเปิดแอร์ หรือเครื่องทำความเย็นอะไรเลย ในบางคืน พวกเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในห้องใต้ดิน แม้ว่าจะไม่มีใครในบ้านกล้าลงไปที่นั่นอีกแล้ว เพราะการเข้าไปในห้องนั้น มันทำให้รู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดูจากใครบางคน ครอบครัวเริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของบ้านหลังนี้ พวกเขาได้พบกับคนในละแวกนั้น ที่เล่าว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าสลดใจ ครอบครัวนี้เคยมีลูกสาวคนหนึ่ง ที่เป็นเด็กที่มีปัญหาทางสุขภาพ และไม่สามารถเดินได้ตามปกติ เธอเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อในปี 1985 โดยไม่มีใครสามารถช่วยได้ทัน หลังจากที่เธอเสียชีวิต บ้านหลังนี้ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น และครอบครัวใหม่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ก็พบว่า เธอยังวงเวียนอยู่ในบ้านแห่งนี้ตามคำเล่าลือ หลังจากที่พวกเขาพยายามหาทางออกหลายครั้ง ครอบครัวนี้ตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ในการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณจากบ้าน พิธีกรรมเริ่มขึ้น เมื่อครูฝึกวิญญาณและผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มาถึงบ้าน โดยการทำพิธีเสริมดวง และช่วยให้วิญญาณของเด็กสาวได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า การทำพิธีหลายครั้ง ส่งผลให้บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไป และค่อยๆสงบลง แม้ว่าจะยังคงมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน บ้านหลังนี้กลายเป็นสถานที่ที่มีทั้งผู้คนที่เชื่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และผู้คนที่ไม่เชื่อ ในขณะที่เจ้าของบ้านปัจจุบัน ยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น แม้จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ้าง แต่พวกเขาก็ยอมรับได้ และไม่คิดจะย้ายออกไปจากที่นี่อีก เรื่องราวของบ้านผีในเมืองซูวอน ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานของเมืองนี้ ที่ยังถูกเล่าขานไปทั่ว โดยบางคนเชื่อว่า เป็นสถานที่ที่มีวิญญาณหลงเหลืออยู่จากอดีต ขณะที่บางคนก็เชื่อว่า เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงแค่จินตนาการ ที่เกิดขึ้นจากความเครียด หรือความรู้สึกของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน